สวัสดีค่ะ ทักทายกันยามเย็นค่ะของวันอังคารที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อ่า วันนี้ก็มาพบกับหนิงนะคะ หนิงจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นผักกุ่มน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะคะ ผักกุ่มน้ำนะคะ เป็นไม้ยืนต้นนะคะ ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะคะ จะเป็นต้นทรงพุ่มแบบนี้นะคะ ลักษณะใบของเขาเนี่ยจะแหลมยาวนะคะ ต้นกลุ่มเนี่ยจะมีสองแบบนะคะ ก็คือกลุ่มบกกับกลุ่มน้ำนะคะ อ่ะ นี่นะคะ จะให้ดู อันนี้จะเป็นดอกของเขานะคะ นี่ค่ะ ที่จะนิยมเก็บไปดองกันเองนะคะ อ่า แล้วเขาก็จะเก็บนำเอายอดอ่อนนะคะ ไปดองด้วยนะคะ อันนี้ก็จะถูกแมงกินนะคะ ก็จะขี้เหร่หน่อยนะคะ อ่า กลุ่มน้ำเนี่ยจะชอบขึ้นอยู่ตามริมคลองค่ะ น้ำท่วมก็ไม่เป็นอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า ชาวบ้านก็จะนิยมนำไปดองนะคะ ไว้รับประทานนะคะ อ่า นำยอดอ่อนแล้วก็ดอกนะคะ ไปดองนะคะ เนี่ยค่ะ ยอดแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ เราเด็ดไปดองนะคะ ดองน้ำเกลือกับน้ำซาวข้าวนะคะ อร่อยมากนะคะ นี่นะคะ หนิงก็มาถ่ายให้ดูนะคะ คือผักกุ่มน้ำเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปปลูกในน้ำนะคะ คือเราปลูกบนบกได้นะคะ น้ำท่วมไม่เป็นอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะชอบขึ้นอยู่ตามชายคลองแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าท่านใดเคยกินนะคะ หนิงบอกเลยว่าอร่อยนะคะ ตอนที่เราเคี้ยวไปเนี่ย ดอกเขาจะมันๆนะคะ อร่อยมากนะคะ เนี่ยค่ะ กลุ่มน้ำใบจะแหลมยาวนะคะ ส่วนกลุ่มบกเนี่ยใบเขาจะป่องๆแหลมสั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านใดสนใจต้นพันธุ์นะคะ ตอนนี้หนิงมีนะคะ เอ่อ หนิงจำหน่ายอยู่ที่ต้นละ ห้าสิบ บาทค่ะ นี่ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง หก ห้า เก้า แปด ค่ะ